สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับสำหรับใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมจะมีอัพคลิปเป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับก็จะคัดออกมา ทุกวันนะครับวันละสองคู่นะครับทางหน้าคลิปแบบนี้นะครับใครอยากพูดคุยเพิ่มเติมก็แอดไลน์ไปครับที่บอยจิเก้าหกนะครับผม โอเคนะฮะเราไปสรุปผลเมื่อวานที่ผ่านมากันหน่อยนะสำหรับสองตัวที่คัดออกมาครับ คู่แรกไปที่ศึกดาร์บี้อิตาเลียของ อิตาลีนะครับยูเวนตุสพบกับอินเตอร์ มิลานนะครับเมื่อวานเนี่ยผมให้เชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานนะครับเรทเนี่ยเป็นรองอยู่ปอปอนะครับ แพ้ไปนะฮะแพ้ไป สามสอง ยูเวนตุสนี่สู้ขาดใจเลยนะครับ ชนะได้ สามสอง นะจากจุดโทษของกัวดาโดในนาทีที่ แปดสิบแปด นะครับก็ถือว่าเก็บสามคะแนนสำคัญได้สำเร็จนะครับได้ลุ้นต่อยันนัดสุดท้าย ในโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมส่วนอินเตอร์มิลานก็เป็นการพ่ายแพ้ในรอบหลายนัดหลังสุดเลยนะ หลังจากที่พวกเขาได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยจริงๆก็ยังฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆเมื่อวานก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับตัวผู้เล่นนี้ก็ไม่ได้มีแบบ เอาสำรองเล่นเลยนะก็จัดชุดใหญ่สู้กับยูเว่เลยนะครับแต่ว่าแรงมุ่งมั่นครับยูเวนตุสดีกว่าครับแล้วก็เก็บสามคะแนนเต็มไปได้ ผิดไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนอีกคู่หนึ่งให้เชียร์ไปที่เอาส์บวกนะครับในการเจอกับเบรเมน เมื่อวานเลทเสมอเอาส์บวกนะครับนะจบเกม ชนะ สองศูนย์ นะฮะแต่ถ้าใครได้ดูระหว่างเกมนี่โดนใบแดงแต่ครึ่งแรกครับนาทีที่สิบสามครับผม ต้องบอกว่าโอ้โห เสียเปรียบอย่างรวดเร็วนะครับนะแต่ว่าทางฝั่งของผู้มาเยือนก็มาโดนใบแดงในครึ่งหลังเหมือนกัน นะก่อนที่เอาส์บวกนะครับจะเอาชนะไปได้ครับ สองศูนย์ คู่นี้ได้เฮเต็มไปนะครับเท่ากับว่าเป็นหนึ่งวันครับที่มาหนึ่งผิดหนึ่งนะฮะยังมาหนึ่งผิดหนึ่งอยู่นะครับ ก็เจ้าไปนะครับ วันนี้ครับเกมในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ฟุตบอลเยอะอยู่นะฟุตบอลเยอะอยู่นะครับก็วันนี้จะมาเลือก สองคู่ออกมานะครับที่คิดว่ามันน่าจะมาทั้งสองคู่นะครับคู่แรกผมจะไปที่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสเปอร์พบกับวูฟแฮมตันนะคู่นี้เตะในเวลา สองทุ่มห้านาทีนะครับตามเวลาบ้านเราเลยนะครับ คู่นี้ไปดูฟอร์มกันหน่อยครับ ฟอร์มการเล่นครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนครับสามสิบห้านัดมีอยู่ห้าสิบหกแต้มนะครับส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยอันดับสิบสองครับสามสิบห้านัดมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนนะครับ ก็ ด้วยฟอร์มการเล่นณตอนนี้นะครับ ด้วยอันดับตารางคะแนนแล้วทางฝั่งของสเปอร์ยังดูมีลุ้นมากกว่านะครับในการขยับอันดับขึ้นไปอยู่อันดับหกนะครับผม ส่วนวูฟเนี่ยก็ ลอยตัวนะไม่ค่อยมีผลอะไรสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ฟอร์มทั้งคู่เกมล่าสุดครับสเปอร์บุกแพ้ลีดส์ หนึ่งสาม ครับส่วนวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้ สองหนึ่ง นะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสเปอร์นะครับถ้าเป็นเกมในบ้านครับจริงๆช่วงหลังก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่ครับหกนัดหลังสุดชนะไปถึงห้าครับมีแพ้แค่แมนยูทีมเดียวครับ หนึ่งสาม ส่วนเกมเยือนของวูฟนะครับก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้นะ มีแพ้เกมเดียวเช่นเดียวกันครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งสี่ นะครับที่เหลือเสมอไว้สามแล้วก็ชนะได้หนึ่งเกมด้วยชนะฟูลแลมนะครับ หนึ่งศูนย์ คู่นี้อ่ะเดี๋ยวดูสถิติการเจอกันเองหน่อยครับ head to head head to head นี่ครับโอ้ช่วงหลังไทยเล่นในบ้านครับดูครับเล่นในบ้านไม่ชนะเลยครับสเปอร์เล่นในบ้านแพ้วูฟนะ สองสาม ซีซั่นก่อนหน้านั้นก็แพ้ครับ หนึ่งสาม ก่อนหน้านั้นเสมอครับ หนึ่งหนึ่ง โอ้ถือว่าสถิติในบ้านเจอกับวูฟนี่ไม่ดีเลยนะ สำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ วันนี้ครับแฮนดิแคปเปิดออกมาให้สเปอร์เหนือกว่าที่หนึ่งชั้นนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยถือว่าสเปอร์ดูดีกว่านะ ผมว่าสเปอร์ดูดีกว่าพอสมควรเลยนะครับแล้วการได้เล่นในถิ่นของตัวเอง ยังดูได้เปรียบเยอะนะครับซึ่งเรทเปิดออกมาหนึ่งลูกแบบนี้นะครับผมมองว่าท็อตแนมฮอสเปอร์น่าจะชนะได้ครับ ให้ลุ้นไปที่ประตูที่สองนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะคู่นี้ผมก็ให้เลือกเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับ จัดไปครับ จัดไปที่สเปอร์หนึ่งชั้นนะครับคู่แรกส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับผมจะไปที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ วันนี้ครับไปที่เกมระหว่างอูดิเนเซ่ครับพบกับซามโดเรียครับคู่นี้นะ ไปดูฟอร์มการเล่นกันก่อนนะครับ ฟอร์มการเล่นเนี่ยซามโดเรียอันดับเหนือกว่านะครับอันดับเก้า สามสิบหกนัดมีอยู่สี่สิบหกคะแนนครับส่วนอูดิเนเซ่อันดับสิบสองครับสามสิบหกนัดมีอยู่สี่สิบแต้ม ดูครับ ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยไม่ได้หนีกันมากฮะ อูดิเนเซ่เองครับช่วงหลังนี่แพ้ไปถึงสามครับชนะได้หนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่ง ในบ้านก็ถือว่าห่วยมาห้าเกมแล้วครับห่วยมาห้าเกมแล้วนะครับไม่ชนะใครเลย ส่วน ทางฝั่งของซามโดเรียนะครับ ฟอร์มรวมๆนี่ครับห้าเกมหลังสุดชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับ ถ้าเป็นเกมเยือนก็เนี่ยครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามอ่านะครับคู่นี้นี่ เอาจริงสูสีกันอยู่นะอ่ะไปดู head to head กันหน่อย head to head นะครับอ่าซามโดเรียเหนือกว่านะครับแต่ถ้าวัดเฉพาะในบ้านของอูดีครับนัดล่าสุดแพ้นะครับก่อนหน้านั้นชนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านั้นอีกเกมหนึ่งชนะเหมือนกันนะครับในบ้านก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมคู่นี้อ่ะมาดูกันครับในเรื่องของแฮนดิแคปเนี่ย อยู่ที่เสมออูเดเนเซ่นะครับอยู่ที่เสมออูเดเนเซ่นะครับแต่ว่าคู่นี้นะครับ จุดที่ผมจะให้ในคู่นี้ครับ ผมมองไปที่ สกอร์รวมนะครับอ่า ผมมองไปที่สกอร์สูงครับ ตั้งไว้ สองจุดห้า นะครับ ตั้งไว้ สองจุดห้า คือ rate เนี่ยนะครับ rate ตอนแรกเนี่ยมันอูดิเนเซ่เหลืองกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าขยับลงมานะครับแต่ว่าสกอร์รวมเนี่ยนะครับ คือมันขยับขึ้นนะ คือเนี่ย สองจุดสอง ลูกครึ่งครบสามหรือสองลูกครึ่งเนี่ยนะครับ เชียร์ได้นะครับดังนั้นผมมองว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะยิงรวมกันแล้วสกอร์สูงได้ครับ คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ สกอร์สูงนะอ่าอูเดเนเซ่กับซามโดเรียให้เชียร์ สกอร์สูงนะครับ อ่ะนี่คือสองคู่ที่คัดออกมาในวันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับใครที่ชื่นชอบเหมือนกันก็ลองไป พิจารณากันต่อนะครับนะนำไปต่อยอดกันได้ใครที่เห็นไม่ตรงกันนะครับก็สามารถตัดสินใจ ตามท่านได้เลยนะครับผมนะใครอยากได้เพิ่มเติมก็ตามที่บอกไปครับสามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับที่ บอยจิ เก้าหก นะหรือว่าจะเข้าไปคุยกันก็ได้นะครับในกลุ่ม Facebook นะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับนะสามารถเข้าไป พูดคุยกันได้เลยนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ปังๆในค่ำคืนวันนี้กับฟุตบอลที่โอ้โหมีเยอะแยะมากมายครับ ขอให้เลือกได้ถูกตัวนะครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ